สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเรา คลุกปุ๋ยกันนะคะ นี่วันนี้มีเพื่อนมาช่วยด้วยค่ะ เอาเพื่อนมาช่วยทำงานด้วย ทำคนเดียวมันก็เหงาเนาะ วันนี้ได้คุยกับเพื่อนด้วย ทำคนเดียวไม่มีเพื่อนนี่มันเหงาค่ะ นี่ค่ะ ก็มีขี้วัวนะคะ ขี้มันนะคะ ดำค่ะ สามอย่างนี้เราเอาผสมกันแล้วคลุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ต้นไม้ของเรานะคะ ขี้วัวขี้มันแกลบดำนะคะ นี่ วันนี้ได้เพื่อนมา โอ้ยดีใจ <laughs> งานเราจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีวันนี้ <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะเอาไปใส่ต้นไม้ทุกอย่างที่อยู่ในสวนนะคะ นี่ค่ะ รอบๆบ้านเลยนะคะ จะใส่ทุกอย่างรอบบ้านนี้แหละในสวนนี้นะคะ ทำคนเดียวมันก็ไม่ไหวเนาะ มัน <laughs> ยกปุ๋ยไม่ไหวยกอะไรไม่ไหวทำคนเดียวอะ ต้องหาเพื่อนมาช่วยทำ แล้วเพื่อนก็ แข็งแรงเท่ากันเลยนะคะ <laughs> แต่เขาแข็งแรง <laughs> หุ่น หุ่นจะเท่าเท่ากันเลย <laughs> แต่ว่าเราแข็งแรงนะ ถึงเราจะตัวเล็กกันเนี่ย เราแข็งแรงมากๆล่ะทำสวนได้ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขี้วัว ขี้มัน ขี้แกลบดำ คลุกกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตัก ไป ใส่ต้นไม้ ต้นมะม่วง มะปราง ต้นส้มโอ ต้นขนุน ต้นมะพร้าว ต้นกล้วย ต้นทุกอย่างที่เราปลูกไว้นะคะ ฮะ ไหนไหนอย่าทำอะไรมันเด้อ ไหนไหนโอ้ยใช่ไอ้ใช่ไอ้เงินไหมเนี่ย ไอ้เงินมันออกมาตั้งแต่ฝนตกนี่
ขังมันไว้คืน
ไอ้ทองทอง
ขังขังมันไว้คืน
มานี่
ดีนะไม่จับถูกมันขาด
ทอง
มันจับถูกหัวขาด
โอ้ยอ้วนเลยออกมาตั้งแต่ฝนตกนะ ออกมาอยู่นี่เหรอ
มันหาบนอยู่มันมีแล้วมันต้นไม่
อันนี้ไอ้ทอง
ไอ้ทองเราดูโชคมันดู
ไอ้ทองกับไอ้เงิน ปล่อยมันออกมาวันฝนตกวันนั้นฝนตกเยอะก็เลยบอกว่าอยากออกไปเลยอยากออกไปก็ออกไป อ้ายทำไมอ้วนจังนี่แน่กระโดดไปละ
มัน มันหาบนอยู่ไม่เห็นเนาะ มัน ก็อยู่ปุ๋ยแล้ว
มันอยู่ในห้องน้ำตั้งแต่ตัวมันเล็กๆเท่าเม็ดมะขาม
ปุ๋ย มันอยู่นี่มันก็ปุ๋ยมันเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนนั้นดูก่อน
มันชุ่มชื่นนะ
เขาจะอยู่ในห้องน้ำเราตั้งแต่ตัวเท่าเม็ดมะขามเราซื้อไอ้ ที่เล่นน้ำมาให้มันเล่นด้วยสองตัว เคยอารมณ์คลิปอยู่ อุ้ย อ้วนท้องเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ให้โชค
เต่าเราก็ได้ไม่ส่วนนะตรงนั้นไงก็เอาไปปล่อยแล้วเต่า
ดู ดู มันให้โชคนะ
น้อยได้ไอ้ทองกลับมาเดี๋ยวก็จะปล่อยมันอยู่
พี่ พี่พี่จอยที่เล่นที่
ให้มันไปตามธรรมชาติของมันแล้ว
ที่เล่นที่เล่นไลน์ไอ้น้ำหนึ่งให้โชคนี่วันนี้
ไม่เคยเล่น พี่จะไม่ซื้อหวยเลยนานแล้วที่ไม่ซื้อเนี่ย
ก็ดูงวดมันก็จะไม่ซื้อหรอกไม่มีตังค์จ่ายเขาก็ไม่ให้เซ็นหรอก
ที่ที่ไม่ซื้อมานานตั้งแต่ถูกหมื่นกว่าบาทตั้งแต่นั้นมาซื้ออีกมันไม่เลย หยุดไปแต่พี่เดาถูกทุกงวดเลยนะ ทุกงวดเลยพี่เดา เดี๋ยวไปให้คนดูก่อน พี่ มาดูอย่างนี้ แม่นกว่านี้
หนัง
แม่นมีท้องปะ อ้วนจังมั่งเลย
โอ้ แม่แล้ว
อยู่ในกล่องแก
โอ้ยท้อง
โอ้ยท้อง
โอ้มันมันเลยโอ
มันจะมาประเชียงนั่น้ แม่นท้องก็ท้องนะ
แมนแมนแมน
ดีนะอยู่ในกล่องแก
โอ้โดดโดดโดด
โดนยัง
ดูบทซักไปกันนั่น
ดีที่ภาษาไทยนี่
เออแม่นแล้วอีท้อง
อ้วนกินเนาะ
เออ
ดีนะกระปุกมันไม่โดน
ได้กินอาหารในการในฮัน
ว้าวลงไปอย่างแกเป็นพวกเลย กระโดดแรง
ในฮันอาหารเยอะไง
เออ
มันก็เลยอ้วนกับ
เอามันไปไว้ไหน
มันอยู่ในโรงปุ๋ย
เออเดี๋ยวฝนตกแบบมา
มันก็มัดเลยนะโอ้โหพอลุกปุ๊บเลย
ยังเหลือไอ้เงินอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่ในโรงปุ๋ย
ทุกครั้งมันไป อาทิตย์หนึ่งมันก็พากันกลับนะทั้งสองตัวนะ
อยู่ทั้งคู่มันพี่น้องมัน
เออ มันอยู่ตั้งแต่ตัวเท่าเม็ดมะขามเนี่ยมันมาอยู่ในห้องน้ำตอนแรกจะเอามัน เคยไปปล่อยมันแล้วมันก็กลับมาปล่อยมันแล้วมันก็กลับมา กลับมาอย่างงเลยนะแบบว่าเรา
ดู อืมมันเคยอยู่ในนี้เนาะ
อ้าวมาอยู่ห้องน้ำได้ยังไงอะไรเงี้ย
ดูก็เหมือนของหนูตอนนั้นเองก็ไอ้มันอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ปล่อยในห้องน้ำมาได้ ก่อน ไอ้ไอ้แจ็คกลับบ้านแล้วนี่
อันนั้นมีแมงมีมดมีอย่างเยอะมันก็
เออให้มันเล่นอยู่นั่นแหละ
ไอ และอีกตัวหนึ่งไอ้เงินมันสีมันคนละอย่างกันเนาะสีขาวกับสี แดงแดงก็เลยเลือกไอ้เงินกับไอ้ทอง
นั่นแหละ
เวลามันนอนนะมันจะขึ้นไปนอนบนไอ้ บนไอ้ที่อะไรอะไม้ที่เราถูบ้านนั่นนะมันขึ้นไปนอน ตรงด้ามไม้เนี่ยนะด้ามที่เราถูบ้านนะนะ
อืม จ้ะ
มันจะกอดไม้นั้นไว้นะ
มันหาบนไปนี่มันก็อยู่คุกอยู่นะมันเย็นไหม
โอ้ มันไม่ไปเวลามันเวลาฝนตกมันก็จะมาซะ มีครั้งหนึ่งมันไปทั้งสองพร้อมกันเลยได้อาทิตย์กว่ามันกลับมาเนาะ
นั่นแหละ
มันกลับมาโอ้ยพี่ดีใจพี่เลยว่า ไอ้ทองงั้นมันกลับมาแล้วเหรอ นึกว่ามึงถูกเขาเอาไป
ต้มไปแล้ว
เออลงหม้อแกงซะแล้วเนี่ยนะ โอ้ยแต่ไอ้ไอ้ทองเนี่ยที่ทำกับข้าวมันก็ไปนั่งดูนะ มันออกมานั่งดูที่ทำกับข้าวอ้าวตำพริกอยู่ หันมาอ้าวไอ้ทองมันนั่งได้ไง แล้วก็อะไรอีกอะ
เจ็บละคุณ
ตอนนั้น เวลาเราจะเข้าไปห้องนอนนะ มันก็มารออยู่ที่ประตูห้องนอน พี่จะเหยียบมันตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ย พี่จะเหยียบมันตั้งหลายครั้งแล้ว โอ้ย นี่มันมันมาวันนั้นฝนตกเยอะ มันอยากจะออกมาพี่ก็เลยว่าเออออกก็ออกไปเลย ออกไปแล้วกลับมานะนะ โอ้ยดีนะจอกไม่ถูกมัน
ดีนะกระบอกมัน ดีนะเมื่อกี้กระบอกมันไม่โดนหัวมัน
อืมแต่มันเคยโดนเจ็บมาแล้วประตูหนีบมัน
ดีมันมันไม่โดน
ตอนนั้นประตูหนีบมันมันเดิน มันเลยไม่ไปที่ไหนตั้งนานเลย
มันไม่โดนกระบอกกัดหัวมันก็กิน
อืม โอ้ยเจอไอ้ทอง ดีใจ มันเพิ่งไปเมื่อฝนตกวันนั้นน่ะมันไป เออให้มันไปแหละ อ่า เป็นยังไงบ้างนี้ <laughs> ถ่ายทิ้งไว้ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ เดี๋ยวจะเอา ขี้วัวขี้มัน แกลบดำที่ผสมแล้วนี่ไปใส่ต้นไม้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ